ก็มาแล้วนะครับ Hinomoto E ยี่สิบสาม สภาพแห้งๆสวยๆเครื่องไม่ไอไฮดรอลิกไว ไม่มีรั่วซึมทุกจุดนะครับเดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆกันนะครับกล้องมาครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจาก ดู body นะครับรอบคันก่อนนะครับ เป็นไงครับสภาพเดิมๆสวยๆ แห้งๆนะครับคันนี้ ด้านหน้ารถนะครับไม่มีโบนะครับครบทุกอย่างนะครับเวทหน้ามีให้ เพลาไม่คดนะครับลูกปืนไม่แตก นี่สีฝากระโปรงก็เดิมๆไม่มีสาดสีมานะครับ แห้งๆสดๆนะครับ เครื่องนะครับเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆกัน อันนี้ก็เป็นปั๊มหัวฉีดนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับไม่มีรั่วซึม คานไม่ผุนะครับไม่ดามไม่เชื่อมนะครับ สภาพค่อนข้างสวยงามนะครับ เป็นรถที่สวยมาก นะครับเกียร์นะครับแห้งๆเกียร์แน่นด้วย เนี่ย เกียร์แน่นมากนะครับพร้อมใช้งาน นี่ นะครับท้ายแห้งๆนะครับ มาดู ยางนะครับ ยางหลังนะครับซ้ายขวาไม่มีกู๊ด สภาพสวยนะครับดอกยางเหลือเยอะ นะครับอ่าดู เพลาท้ายนะครับ เป็นไงครับไม่มีรั่วซึม เนี่ยพาผมพาไปดูทุกจุดเลยนะ pto นะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ อ่าหูลากท้ายนะครับมีให้นะครับ แล้วปัดเรือนไมล์นะครับ มีให้ครบนะครับ แผ่นเพจติดรถนะครับ อ่านี่เป็น อี ยี่สิบสาม นะครับชัดเจน สวยๆนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ก็บิดกุญแจนะครับมาทางซ้ายนะครับคือการเผาหัวนะครับ ต่อแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เช็คเกียร์ก่อนเกียร์ว่างแล้วนะครับ บิดกุญแจ สตาร์ทง่ายครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ดูการทำงานของเครื่องก่อนนะครับ เดินเบานิ่มๆ อ่าเครื่องยนต์เดินเบานิ่มๆนะครับ เป็นไงครับเครื่องยนต์ เครื่องไม่ไอนะครับ รถพร้อมใช้มากนะครับ อ่าไม่มีน้ำมันรั่วน้ำมันซึมนะเดี๋ยวผมเอาแขนไฮดรอลิกลงนะครับ อันนี้ก็ลงปกตินะครับ pto นะครับหมุนทำงานนะครับเร็วนะครับ ยกแขนขึ้นครับ ไฮดรอลิกไวนะครับไม่ฉุดรอบเครื่อง อันนี้เอาลงนะครับ ขึ้นลงปกตินะครับรอบเครื่องเดินเบาสวยๆนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง หก สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก เจ็ด หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง ดูรถได้ที่ตำบลนายาวอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับ มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับถึงหน้าบ้านท่าน ก็วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ